มาแล้วครับ ทีมงานหกล้อ ดำยกดำลงเลย ยกน้ำเทเลย
ยกดำเลย
มาแล้วครับทีมงานรถไถ
เออเขาไปล้างมาแล้ว
นี้ไป
ล้างที่ไหน
ล้างที่ห้อง
นี่ไปล้างที่ห้องมั้งนี่
เออ
คือ
กลับไปล้างที่ห้อง
ได้กี่ดอกเมื่อคืน ฮะ
แต่เมาดีเนาะ
ตื่นมาหัวฟูเลยเนาะ
ได้ไหม เมื่อคืนทำอะไรกันอยู่หน้ารถเมื่อคืนนี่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 จำหน้าได้สวัสดีครับ
อุ้ยมีสาวมาด้วย
ไอ้ทำอะไรอยู่หน้ารถเมื่อคืน
อะไรเมื่อคืนเขานอนบอก
ใช่ไหม
ใช่
แล้วนุ่นนอนไหน
นอนหอ
หออะไร หอไหน
ไอ้ทิชชู่เปียกเขาก็ไม่ให้ครับ
มีมีดไหมไม่มีมีดเลย
นั่นไง นั่นแหละ
เมื่อคืนน่ะ
นั่นแหละ
เอาทิชชู่ตัวนี้ไปเช็ดเปลือก
นั่นน่ะมีดน่ะนั่นน่ะ ด้ามด้ามมันออกมานั่นน่ะ เออนั่นแหละ
ว่านู่นนู่นนู่นนี่เจนซี่ก็โน่
เมื่อคืนตอนเดินมาสองคนเขาไปกวนพี่หมูเลยพี่หมูนอนแล้วมั้งเขาคิดว่าหมูนอนแล้วเดินมากวนที่นี่ตก
ไปไหนไป
พวกเขาสองคน
นู่นเมื่อกี้นู่นโยมมาเพอตัวเอง
เออในรถเธอมีมีดไหมเชื่อใจแรง
โอ้ดู
แม่ก็ยังหัวอยู่
นั่นเลยใครเอาหัวพี่เสร็จปุ๊บเดินมาของผมทั้งประตู
ผมนอนตีนี่เปิดเพลงอีก
ผ่าน
เปิดเปิดเพลงปุ๊บ
ดูครับเสี่ยอันเลี้ยงลูกน้องแบบง่ายๆครับ ตำส้มสองครกแล้วก็ไก่ปีกหนึ่งแค่นั้นแหละ
ใครไปกวนด้วยยิ่งเร่งชื่อเสียงอีก
ดูอ่ะกินจน ตำพริกไม่เหลือดูอ่ะ ลูกน้องหิวแค่ไหนดูอ่ะ
ก็กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ยี่
หน้ารถ เลยอยู่ตรงเท้ามั้ยหมดแล้วมั้ง
พี่เลิฟไม่ได้มาครับ มาสองคันแค่นี้แหละ
ไม่ได้ถ่ายผม
เวลาเจ้าของนะ
เดี๋ยวกลับจากนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่
เดี๋ยวมึงโดน
แหมหันหน้าไปทางโน้นดิ ทำอย่างนี้ด้วยทำอย่างนี้ไว้ด้วย
ไม่ไปได้คนเดียวอู้เดี๋ยวเขาไม่ให้เบอร์ เขาไม่ให้เบอร์
รอในรถก็ได้ครับ
ซื้อน้ำอยู่ไหน
นี่
เอามีด้วยเหรอ
งามหลาย
โอ้ขาวด้วย
คืองามหลาย งั้นไปซื้อด้วยได้ไหม
ผู้สาว
ไปซื้อด้วยได้ไหม
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวเขาเขาไม่ให้เบอร์ไง
พี่เหี่ยวเขาตำให้ใส่พี่สิ
เออไม่กินหรอก โควิด
สวัสดีค่ะพี่ซี นางงานเสียอันไม่กลับบ้านแล้ว
กลับ คืนนี้กลับไปไม่ได้
มัวรถลงตรงไหน
เดี๋ยวเหรอ
เออใครวะ
ใคร
อันน่ะ
ฮะ
เกลียดเนี่ยดีนะไม่ตดใส่ตัวเอง
โอ้
ไม่ใช่
โหดูออกมาเลยแม่อีเหี้ย
ไป
เอ้ยดูดิออกมาเลยดิดิดิ อันอือ
เออทำไมทะลุไกลแท้ล่ะ
อันมันทะลุไกลนะเมื่อกี้ตดเมื่อกี้นี่
ปาดเมื่อกี้อ่ะ
ปีใหม่สองพันยี่สิบเนาะ
ฮัลโหลครับ
กินทางปากออกตูเลย
อะไรนะพูดอะไรกัน
อือ
เสียหมูปอเทืองซิ่ง
ยา
เออ
หายแล้วสมูกินอิ่มเลยทีนี้
เฮ้ยอิ่มแล้วบอกเฮ้ย
เลยสิหมู
ลูกหมีเลยอ่ะ อร่อยไหมเสียอัน
เอาสมูอุตส่าห์ตักให้
นี่ไงแถวนี้
ไอ้ไอ้เมย์
ทำซาวจาก
เอ็งต้องขุดหลุมให้หมูถอยแล้วเอารถไถลงตรงนั้นเลย
เมื่อเมื่อวานเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าคือตัวเราเขากลัวเจนุ่นเข้าไปดูเห็น
สวัสดีค่ะคุณลี่ ดูน้ำเบียร์มา นุ่มสองสั้น
คิดาบอลลึก
นุ่มเอานั้นให้ที่นุ่นกินเป็นไหม
บักแง้ว
อะไรลิ้นจี่
มีลิ้น
แล้วก็สตรอเบอรี่ลิ้นจี่อยู่นี่เลยโอ้
เออวะ
คอแรน
ตกลงมันอะไรวะสตรอเบอรี่หรือลิ้นจี่วะ
สตรอเบอรี่อะไรเล็ก
อีบนไม่เล็กเด้อใหญ่
สมูสมู ตอนแรกเราเท้ากันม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 ันผิดมันผิดต้อง
โอ
โอ้้ไก่เองโน
ตอนนี้ก็ใส่ยาวดู
ดูใส่เข้าไปสิ
มันเหมือนกัน
เย้
เอ็งเบอร์อะไร
ก็ใส่เกิบ
เฉพาะแต่รองเท้าผมทำไมมันดู
เฮ้ยเมื่อกี้เบอร์อะไรอะเมย์
เท่าเท่ากันเลย
แล้วก็ไปซื้อรองเท้าสีเดียวกันอีกนะ
เฮ้ย
ทำไมเมย์คิดถึงคนแจกตัวบ่
คอแรน แต่แถวบ้าน
อ่ะคือแต่บ้านจ้าไปเองบ้านไม่ครูโน
เสื้อมัน
ฮะ
เต็มมัน
อะไรนะจะเซฟเพื่อน
บ้านเขาเขาเรียกลิ้นไก่เอ้ยงอนไก่บอก
เอองอนไก่มีงอนไก่คอแรนแล้วก็บักเงี้ยว
เฮ้ยบางเงี้ยว นี่บางยังนี่
บาง บางเงี้ยวนี่บ้านไหนครับ
นี่เราบางยังนี่เฮ้ย
บักแง้วกับเล่าตัวเนาะ
แล้วแล้วบางยังอ่ะ
ฮะ มา
ยา ยาลองตาย
ปักปักปัก
ผมนี่นี่ มาเอาอะไรดูบนยอดเลย วันนั้นอ่ะเสียหมูตัดตามใจร้อนอ่ะยกขึ้นยกลง
วันนี้ถ่ายให้ใหม่เด้อ
มันมัน
โอ้นั่งหัวเราะจน
มันมันมันช้ำหมดเลยอ่ะขึ้นปุ๊บมันตกใจของมัน
มันจะลงมาแบบหมดแรงอ่ะขาอ่อนหมูเนี่ย
อ่านวันนี้
ท้องแข็งอ่ะ
กิน
ไอช่วงที่มันจะเอาก้าวขาออกปุ๊บ
ไม่เห็น
ยกขึ้นอีก
แล้วเสียหมูยกขึ้นอีกอ่ะ
ทำไม
ไอมันจะลงแล้วน่ะ ส้มตำคอย ส้มตำคอย โอ้ยมึงทำบาปลูกตะแกมึงแท้ โอ้ ดูอ่ะ ตะแกกินยังไม่เสร็จเลย โอ้ ดูตะแกมึงน่ะตายแล้วน่ะ เอารถกระบะไปจอดซอยนู้นไหม มันจะมีซอยเข้าไปนู่นแหละ
เข้าตรงนี้
นู่นตรงนั้นอ่ะมันจะมีทางเข้าอ่ะแล้วมันจะอยู่ร่มฝั่งนู้นเลยเด้
เดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน
เออ ซื้อแข็งใส่เลยเด้อ
เสีย
ใส่เลย
ข้าวเลยตัวเราจะทำเลย เขาไล่แล้วยังไม่
เสี่ยหมูจะเอารถไถลงโอ้
ตกใจหมด
โห ถ่ายรถถ่ายรถนี่
เอาลงก่อน
อืม ถอยถอย พอพอ พอดีเลยไหม ผ่านความลง เอาไอ้นี่งัดก่อนวะตัวงัดตะปูอ่ะ เอออางูนี่
ย่าย่าแล้วใครมาทำเองเลย
<laughs> อันนี้ทำหน้าอะไรงั้น
อะไร
สงสัยเมื่อกี้ตำส้มเผ็ด <laughs> เอ็งโบกไปทางไหนไอ้หมู ไอ้ดูว่าไอ้โบกเอาไอ้โบกสลักไอ้โบกไปยังไงเนี่ย โอ้อะเลอะ จักไม่รู้ว่าโบกไปทางไหนไหมจักสี่ไหมจักสี่ไหมโอ้ อ่าอ่า ดูมันโบก
เดี๋ยวเลยยกเอาก็ได้
เออเอาดินออกก่อน ถอยไปอีก
เงียบช่วยหน่อย เร็ว
ยกเลยเลย วางลง ไป เออ เบียดกระบะเขาเลย อุ้ย อุ้ยอู้ นิดเดียวเองไหม โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ไปไหน
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ไร
ช่วยหน่อย
เย้